สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันว่าใคร หรือว่าลัคนาราศีใดบ้างที่เข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์ รับโชค ในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2565 นี้ค่ะ และก็เหมือนเช่นเคยเราจะไม่มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 2 หรืออันดับ 3 นะคะ ก็จะยกมาแล้วก็บอกกล่าวกันให้ทราบกันแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2565 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว และในช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะก่อเกิดโชคลาภเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ มีเงินฟลุกๆเข้ามามีเกณฑ์ที่จะได้กับเงินพิเศษนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลย และดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณ เมื่อไปอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ ตัวคุณจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขวันเดือนปีเกิด เลขอายุปัจจุบันนี้นะคะ เลขเบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขบัตร ATM นะหรือเลขที่อยู่อาศัยของคุณ มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดโชคลาภมาสู่ตัวคุณได้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ต้องทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เพราะดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะเป็นราชาโชคแบบนี้ต้องเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างนะคะทำบุญด้วยหลอดไฟทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงก็จะช่วยเสริมสร้างบารมีเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล เสริมสร้างความมีโชคลาภให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นอกจากในเรื่องของดาวประจำตัวที่โคจรเป็นราชาโชคแล้ว ดาวดวงอื่นๆก็ยังทำมุมดีต่อดวงชะตาด้วย สมัยมองว่า ในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง มีเกณฑ์ที่จะได้ไปในสถานที่สวยงาม มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภปาก มีเกณฑ์ที่จะได้ทานอาหารอร่อย มีเกณฑ์ที่จะได้ไปอยู่ใกล้กับแม่น้ำต้นไม้หรือสถานที่ที่มันรู้สึกผ่อนคลาย สถานที่เงียบสงบประมาณนี้ค่ะนะบางครั้งแล้วโชคลาภไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทองนะคะหรือความสำเร็จบางครั้งโชคลาภก็มาในรูปแบบของความสวยงาม หรือความสุขกายสบายใจ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ได้ครอบครองบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณพึงพอใจอาจจะได้มาซึ่งหลักทรัพย์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ